สวัสดีครับวันนี้ผมมา เปรียบเทียบ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมา
เอี้ยมนะครับทั้งสองแบรนด์ให้ดูนะครับตัวนี้เป็น
เปรียบ เทียบให้ดู
Nigel Cabourn นะครับ
กางเกง
อีกฝั่งหนึ่งเป็นของ miner49 ซึ่งทั้งสองแบรนด์นี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเอี้ยม USN ของกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับ ตัวนี้ Nigel Cabourn นี่จะ pattern ใกล้เคียงที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือซิปนะครับ ถ้าเกิดคนไหนชอบ ใกล้เคียงมากๆใกล้เคียงทหารก็ต้อง Nigel Cabourn นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิปที่รูดขึ้นรูดลงได้นะมันมี2หัวนะครับซิป แล้วก็มีกระดุมปิด ของแท้ก็เป็นแบบนี้ครับ ของต้นฉบับก็เป็นแบบนี้ แต่ว่าของ miner49 นะครับจะเป็นกระดุม snap นะครับ ดึงออกเลยนะครับแล้วก็ รูดลงอย่างเดียวนะครับ การใช้งานก็ ผมว่าแบบ snap ง่ายกว่านะไม่ต้องมาแกะนะครับ จุดเด่นของแบรนด์นี้มีกระเป๋านะครับถึง9ใบ นะครับถ้าเกิดใช้งานคนไหนชอบกระเป๋าเยอะๆพวกงานช่างงานอะไรเนี่ยผมว่าเหมาะนะครับ งานช่างงานที่ต้องใช้เครื่องมือเยอะๆ ตัวนี้เหมาะกว่านะครับเพราะว่า กระเป๋าเยอะกว่าแล้วก็ลึกค่อนข้างลึกนะครับใส่ ค้อนใส่ตะปูใส่อะไรเนี่ย สบายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกระเป๋าน้อยกว่านะครับ แต่ก็สวยคนละแบบนะครับตัวนี้ จะอิงคล้ายๆของทหารเลยนะครับตัวนี้เป็น ซิปล็อกนะครับถ้ามันล็อกแล้วมันจะรูดไม่ได้ เป็นซิปแบบล็อกนะครับ โดยส่วนตัวผมก็ชอบทั้งสองแบรนด์นั่นแหละครับ แต่ว่าแบรนด์ Nigel Cabourn คงจะแบบ เอาไว้ใส่ หล่อๆนะครับใส่ นานๆใส่ทีแต่เกิดใช้งานจริงๆผม ใช้แบรนด์ Miner ครับแบรนด์ Miner นี้ใช้งานได้จริงนะครับผ้าทั้งสองแบรนด์นี้ น้ำหนักใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าของ Nigel Cabourn นี่จะซักมาแล้ว1รอบนะครับจะดูนิ่มๆแต่ว่าของ Miner นี่ยังไม่ได้ซักนะก็จะแข็งหน่อยนึง pattern คล้ายไม่คล้ายกันเลยนะครับมันคนละอย่างเลยนะครับคนละสไตล์ไปเลย ตัวนี้มี สายปรับกระชับที่ด้านหลังนะครับสามารถใช้มือเดียวดึงได้ นะครับสาย EM ก็ วัสดุใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน การตัดเย็บก็ดีทั้งคู่นะครับตัวนี้ตัดเย็บที่ประเทศจีนนะครับแต่ว่าของ Nigel Cabourn นี่ตัดเย็บที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ รายละเอียดก็เยอะนะครับเยอะ สวยคนละแบบนะครับ ตัวนี้เป็น สายปรับเอี้ยมนะครับ ตัวนี้ใช้แบบกระดุมนะฮะ ใช้แบบกระดุมนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้แบบกระดุมนะครับใช้แบบ มันไม่ใช่กระดุมนะครับมันเป็นแบบนี้ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่ว่าแบบนี้ใช้งานง่ายกว่านะครับสามารถปลดได้ด้วยมือเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบกระดุมเนี่ยบางทีกระดุมมันติดเราก็ต้องใช้สองมือในการปลดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ สำหรับคนที่จะซื้อมาตัวนี้ผมชอบนะครับของ Nigel Cabourn ชอบตรงนี้ สำหรับคนที่ซื้อมาใช้งานจริงๆนะครับหมายถึงว่าอยากจะใช้งาน จริงๆจังๆก็ผมแนะนำแบรนด์ miner49 นะครับเพราะว่า ตัวหนึ่งของ Nigel Cabourn เนี่ยสามารถซื้อ Miner ได้ถึง3ตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้แหละครับสวัสดี